สบายดีสบายดีพี่น้องกราบทั้งท้ายสบายดียามแดงพีนะ่น้องมัอยากลบไปหนึ่งพี่น้องอยู่สวนม,นมันประจิตไปตัดผมใหม่ครับพี่น้องทรงผมใหม่หมีได้่หล่อป่ะพีรร่น้องมีพาพี่น้องเลาะสวนเก่าพี่น้องเยไปทางไหนดอกสวนมาจะกที่ว่าพ,พุทธักแล้วร่มก,กัดแง่งได้ไหมเนะี่ ພັດຄິດຫຍັງລະລົມມາແນ່ພີ່ນ້ສສລົລົມພັດກພນສດມນ້ c ທຸກຄົນັທສດີດ เจ้าที่ไปตัดผมมาทรงผมใหม่ถ้าหลอเบิงบรรยากาศทีส่วนปหน่ทากลางสายลมตะแรงมาเลยจากเย็นๆยน,ยนหนึ่งอากาศเย็นตะแรงกับตอนเสาร์ตอนกลางเวนก็จากสีนว้ในหนึ่งตอนเป็นอันปลาดฤดูหนาวได้ไปหน่อย ไปเริ่มหนาวแล้วมันก็เริ่มฮอนอากาศกับน้ไข้างในอจกน้คือสวงกนะ่อนเนาะสวงก่อนนี่มัน,นหนาวร้ายไปเนาะหนาสวสงก่อนประมาณแปดเก้าองศาตอนเช้าทังเว็น,นี่จะว่าสิบองศาสิบเจ็ดสิองศาตอางเวรกันเยมันบนนนนนด้อะาดบรรยากาศแจ่แรงอยู่ยนบนองทางหลัง คลิปสัดส้่นพี่น้องถักท้ายสบายดี่อมมนพี่น้อง FC มัดรกูสุดคนเนาะมามาอวดมาอวดส่งคมใหม่พี่น้องลอยบอกพี่น้องคอมเมนต์บอกว่าเจเดอรอหรือเปล่าตัดคมใหม่มาคิด อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนยามแรงพี่นอ้องเอ้ยคิดภาพบรรยากาศมาฝากหลังจากหลังจากที่บริเก็บบรรยากาศอยู่สวนมาพี่น้องเบิ่งดนเตะเล่เห็ดคลิปสั้นพี่น้องเลยอัดคลิปสั้นมาเฮ็ดทักทายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้อง FC พี่น้องพ่อแม่พี่นอ้นอง FC อยู่มองไหนจะได้กะ คอมเมนต์ถักทายประจิตได้เด้อพี่น้องเด้อมาฮันนี่ประจิตกับิคอจบคิดพี่งกันี้พี่น้องพบกันใหม่คิดหนาพี่น้องบ๊ายบาย